500ขวดไข้หวัดใหญ่
สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับสำหรับ เครื่องโดนน้ำนะครับ ที่เป็นบอร์ด2ชั้นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Samsung นะครับ เห็นไหมครับขาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งบอร์ดนั้นนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ด2ชั้นนะครับ ตัว น้ำนะครับจะเข้าไปบริเวณรอยต่อตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแยกบอร์ดตรงนี้ออกมาได้นะครับ ไม่เหมือน iPhone นะครับ ซึ่งตะกั่วของเขาแข็งมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นนะครับต้องอาศัยน้ำยานะครับ เข้าไปกัด เอาในส่วนของคราบน้ำที่เป็นเกลือนะครับ เป็นแบบนี้นะครับซูมให้นิดนึงครับตากล้อง แบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะนี้ขาวๆนะครับ แบบนี้ มันจะอยู่ใต้ IC ก็ตาม หรือว่าใต้ layer ตรงนี้ก็ตามนะครับ
แม่งโดนแบบ
ตัวน้ำยานะครับที่เราใช้อยู่นะครับ มันจะทำการซึมเข้าไปนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็นี่ก็คือตัวนี้นะครับที่ทาง เราจัดจำหน่ายอยู่นะครับ เนี่ย เป็นฝาครอบอย่างดีไม่เป็นอันตรายนะครับ เป็นน้ำยาเย็นๆนะครับ นะฮะ วิธีการใช้งานนะครับ โอ้ผงสนากูซะเนาะ จับสองหูแล้วดึงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ออกเหมือนเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้น ตัวมีวงแหวนนะครับ วงแหวนตัวนี้นะครับ กันอีกชั้นหนึ่งนะครับ วงแหวนนะครับ วงแหวน โอ้ยมันคือเห็ดมาหลายสั้นเลยเนาะ หอมเถอะได้เปิดออกมาก็ได้ วิธีการนะครับก็ให้เราดูนะครับในส่วนของพลาสติก หรือว่าที่มีลูกยางติดตามนี้อยู่นะครับ ให้เราเอาออกก่อนนะครับ วิธีการนะครับ
ทำออกที่เรา อืมครับบ่ได้คือกัน
เป็นลูกยางพวกนี้นะฮะเอาออกก่อนนะครับ นี่ลูกยางนะครับ
ต้องเอาไว้ใช้งานมันก็ใหม่คือกัน
ลูกยางพวกนี้นะครับ เอาออกก่อนนะครับ เก็บออกก่อน โอเคนะครับ เราลูกยางตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็ แน่นอนนะครับ หาอะไรมารองนะครับ แต่ก่อนอาจจะเป็นหม้อต้มนะครับเดี๋ยวนี้ของน้ำยาของเรามันดี ไม่ต้องจำเป็นต้องมีหม้อต้ม ใส่ได้เลยนะฮะ มันจะบละลายบอกว่า เทลงไปอย่างนี้นะครับ ให้มัน นี่ให้มันท่วมนะครับ ให้มันท่วมนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะ กำลังกินน้ำอยู่นะครับ เป็นฟองขึ้นมา โอเค ก็แช่ไว้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมา ยกออกให้ดูนะครับ แล้วก็มาเปิดให้ดู พรุ่งนี้มันก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ ส่งงานได้เลย ใช้ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เจ๊ง ก็เล่นๆนะครับ เล่นๆ อันนี้เป็นงานจริงนะครับ เป็นงานจริงนะครับ เป็นงานจริงที่ ช่างก็จะทำอยู่กันอยู่ประจำนะครับ ซึ่งเป็นการ ทำลายในส่วนของสนิมนะครับ สนิมที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่กลับบ้าน
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ เย็นๆนะครับ โดนมือไม่เป็นไรนะครับ จะเย็นๆนะครับ
มาก็ไม่
แต่ว่าอานุภาพนะครับ
ประมาณiPhone X ให้หลาน
อานุภาพก็ไม่ต่างอะไรกับขีปนาวุธนะครับ น้ำยาตัวนี้สุดยอดมากนะครับ แนะนำนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ติดงานยก CPU อยู่ เดี๋ยวก็จะทำงานต่อนะครับ ก็มาแนะนำสิ่งดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝากสั่งกันด้วยนะครับ มาเยอะนะครับ ประมาณ20 กว่าลังนะครับ เดี๋ยวประมาณ20 กว่าลังนะครับ สั่งมาแล้ว แจ้งแอดมินด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ